และในตอนนี้เขาจะก้าวเข้าสู่การตอบคําถามและจะให้ทั้ง3น้องได้ตอบคําถามเดียวกันเนาะแต่สําหรับคนที่ยังบทันด้ตอบจะได้ใส่หูฟังก่อนแม้แล้วนะฮะจะม่วัดไหวผิดกันเลยว่าคําถามคือกันแต่ว่าไผ่จะตอบแบบใดอันนี้ควมนักใจก็ไปหาทีกรรมการอีกแล้วเนาะเจ้าซึ่งว่าในตอนนี้เดี๋ยวเขา จะให้ทางทีมงานใส่หูฟังให้สองคนก่อนเนาะและจะเอาหมายเลขคำิทม,มาตอบคำถามก่อนฉะนั้นในตอนนี้ขอเซิญเลยนอทางทีมงานของพวกเขาและก็ขอเซิญสองคำถามได้เลยเจ้าเม็นแล้วเนาะซึ่งว่าคำถามแน่น,นอนเลยพวกเขากับโบผู้ว่าจะเม็นอย่างทางเพื่อนจะส่งมาโซโซรอนฮอนกันเลย ในตอนนี้พร้อมจลฟังแล้วเนาะขอเซิร์ชหมายเลขแชมิสกันก่อนเจ้า M U L 1 9จะได้มาตอบคำถามก่อนในตอนนี้ให้ฟังคำถามให้ดีๆเนาะคำถามมีอยู่ว่า เป็นมิสยูนิเว r ร์สลาว2022มีความสำคัญและมีความหมายต่อชีวิตเจ้าเนว้วใด How important is being Cloud, Miss Universe l a o 2022 and what does it mean to you โดยสำหรับเป้าเองการเป็น Miss Universe สลาวมีความสำคัญหลายสำหรับเป้าและเป้าเซอร์ว,วามันสาม,มารถมีการเปลี่ยนแปลงในสังคมที่ดีขึ้นได้ เพราะว่าเขาสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงโดยการเป็น Miss u n i เ e r วอร์สแล้วและเป้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความตั้งใจและกล้าที่จะก้าวเข้ามาอยู่ในเวทีมิช s ั่นเดเวอร์สแล้วเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้หญิงและเป็นแห่งบันดาลใจให้กับผู้หญิงทุกคนที่กล้าที่จะตัดสินใจกล้าลงมือเห็นและกล้าเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากเป็น because I'm standing here today to take up my s p a c e it n h e so c i e t y And I want to show you what I'm doing right now. To trying to be achieve my dreams as a Miss Universe from a little girl, and that's the shake Because the chase is now. Thank you. Pop my leg. 19. ผู้สุวรรนักใจแล้วเขามาฟังต่อไปกันเลยกับหมายเลข M U L 07ซึ่งเือรอเนวาคณะกรรมการตอนนี้เจ็บหัวเลยเนาะว่าโอ้ยเลขใดกับมิเตคนทีเก่งๆท้งนั้นซึ่งในตอนนี้ขออ่านคำถามเลยเนาะสำหรับ M U L 07คำถามมิยัว การเป็นมิ 2, สยูนิเวอร์สลาว2022มีความสำคัญและมีความหมายต่อชีวิตเจ้าแนวใด How important is being called? Miss Universe Laos 2022 and what does it mean to you? การเป็นมิสยูนิเว r ร์สของน้องสำคัญหลายโดยเฉพาะน้องยากเป็นกระบอกเสียงและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ แมนยิงทุกคนโดยเฉพาะพิเศษแม่แมนยิ่งมง้งเพราะว่าแมนยิ่งม้งเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถแต่โงกาาที่จะโซวออกมา Being Miss Universe is very important for me because when, when I become Miss Universe, I will have the power and the chance to influence people's thoughts and behavior, especially more girls because I grew up as a poor girl and I see that poverty is worst and I want to be the one who be the role model for all the girls and just believe in yourself. You can do it. Whatever you have in your mind, you can have it in your hand. That's why I believe in myself. I am here today. ขอคำแจงหลายๆกับ M U L 0 7หวังว่าคำตอบนี้อาจจะกินใจหลายๆคนเนาะเพราะว่าทำผุสมและกะกรรมการอยู่ในฮอร์นี่เจ้าและหมายเลขสุดท้าย M U L 0 3เนาะคำถามมิว่าการเป็นมิสยูนิเว r ร์แลสว2 0 2น มีความสำคัญและความหมายต่อชีวิตเจ้าแนวใด How important is being a Miss Universe l a o 2022 and what does it mean to you โดยการได้เป็น Miss Universe l a o มันเหตุให้น้องได้เป็นต้นแบบของผู้หญิงบ่ววาจะทั้งภายในและต่างประเทศและเป็นแห่งพักดันให้กับผู้หญิงหลุดลังแดงเป็นคนหนึ่ง ที่มาจากต่างแขงเป็นคนที่เคยถือบุรีแต่แดงก็ยังเก่าวผ่านและเหตุให้มาถึงจุดจุดนี้ขอบใจทุกโอกาสขอบใจทุกแหงพักดันที่เหตุให้เห่าได้แสดงศักยภาพด้านบวกแสดงความผูกความสามารถของเฮาให้คนทั่วประเทศได้ฮ่ะผู้และแดงก็ยังจะเหตุให้หู้ว่าแดงเป็นในแบบเวอร์ชันที่ดีที่สุด ขอขอบใจเนาะสำหรับการตอบคำถามของ MUL 03